สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 ประเทศไทยมีรายงานพบผู้ป่วยใหม่ 3 ราย ส่งผลให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,045 ราย ขณะที่รักษาหายส่งกลับบ้านแล้วจำนวน 2,929 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 59 ราย และเสียชีวิตคงเดิมที่ 57 ราย คณะรัฐมนตรีเห็นชอบขยายเวลาพรกฉุกเฉินอีก 1 เดือนถึง 30 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางแล้ว 13 ล้านคน เดือนละ 1,000 บาท นาน 3 เดือน รวม 3,000 บาท ตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้เตรียมโอนเงินให้เกษตรกรที่เหลือกว่า 2 ล้านราย ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ www. เราไม่ทิ้งกันด้านการเงิน .com รวมมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากโควิด-19 รวมแคมเปญของทุกสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่งเริ่มเปิดใช้งาน 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 5,606,220 ราย เสียชีวิต 348,248 ราย หรือประมาณ 6.21% รักษาหาย 2,383,664 ราย หรือประมาณ 42.52% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุด ได้แก่ สหรัฐอเมริกา บราซิล รัสเซีย สเปน สหราชอาณาจักร อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี ตุรกี อินเดีย ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 77 ติดเชื้อ 3,045 ราย เสียชีวิต 57 ราย รักษาหาย 2,929 ราย